กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะคะร่วมกับ อาร์ เอ็กซ์ เทรดเด็กซ์ จัดใหญ่แถลงข่าวความพร้อมนะคะเตรียมจัดงาน TILOG – LOGISTIX สองพันยี่สิบห้า งานแสดงสินค้าด้านเทคโนโลยีนะคะการจัดการคลังสินค้าและโหลดสินค้า การบรรจุและลำเลียงสินค้าโลจิสติกส์ ไอ ที แอล โอ ที นะคะหุ่นยนต์ เอ ไอ นะคะ อี-โลจิสติกส์ และการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่ครบวงจรที่สุดแห่งปีในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ ณ ฮอลล์ เก้าสิบแปด นะคะ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค ภายใต้แนวคิดหลักนะคะพิชิตทุกสิ่งท้าทายด้วยความแข็งแกร่งแห่งซัพพลายเชนนะคะเพื่อตอกย้ำศักยภาพของประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ในภูมิภาคอาเซียน หวังยกระดับการขนส่งสินค้านะคะและการส่งออกของไทยให้แกร่งขึ้น พร้อมรับมือความท้าทายจากทั้งในและก็นอกประเทศได้อย่างยั่งยืน โดยดึงผู้ประกอบการกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บริษัท มาร่วมนำเสนอสินค้านะคะและบริการกว่า สี่ร้อยสิบห้า แบรนด์จาก ยี่สิบห้า ประเทศนะคะเข้าจัดแสดงนวัตกรรมเทคโนโลยีและบริการด้านโลจิสติกส์พร้อมด้วยกิจกรรมเสริมองค์ความรู้นะคะสัมมนาวิชาการ โดยคาดนะคะมีผู้เข้าชมงานกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ราย โดยมีคุณสุนันทากังวานกุลกิจนะคะอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ พร้อมด้วยคุณณัฐภูมิปวรัตน์นะคะนายกสมาคมธุรกิจคลังสินค้าไซโลและห้องเย็น คุณคงฤทธิ์จันทิกนะคะผู้อำนวยการบริหารสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทย และคุณวราพรนะคะกรรมการผู้จัดการ อาร์ เอ็กซ์ เทรดเด็กซ์ เข้าร่วมงานไปเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา
ก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเรามีขนาดของอุตสาหกรรมเนี่ยถึง หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาทนะคะ ก็ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยในเรื่องทางด้านโลจิสติกส์เนี่ยเราก็ไม่รองใครนะคะ เราเป็นอันดับที่ สามสิบสี่ ของโลกนะคะ จาก หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ประเทศ ถ้าในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยเราก็ เอ่อเป็นรองแค่ทางสิงคโปร์กับมาเลเซียนะคะ แล้วก็ถือว่าทางธุรกิจโลจิสติกส์ของเราเนี่ยเราได้เปรียบในเชิงที่ภูมิศาสตร์ของประเทศไทยด้วยนะคะ ซึ่งเรามีความพร้อมทั้งในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็ในเรื่องของความสะดวกในการขนส่งนะคะในการเชื่อมต่อ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็น แต้มบวกของประเทศไทยในเรื่องโลจิสติกส์ค่ะ ผู้ประกอบการของเราเนี่ยค่อนข้างจะเข้มแข็งนะคะ แล้วก็มีการรวมตัวกันอย่าง เรียกว่าผนึกกำลังกันอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็อย่างที่ดิฉันเรียนให้ทราบเมื่อกี้ก็คือว่าในเรื่องของความพร้อมทั้งในเชิงของโครงสร้างทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน การขนส่งทางบกทางน้ำทางอากาศเราพร้อมนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้ของประเทศไทยเนี่ยเราก็ได้มีการนำเทคโนโลยีมาใช้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งจุดหนึ่งค่ะ แน่นอนค่ะในเรื่องของ ผู้ส่งออกนี่นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยสภาพเศรษฐกิจทั่วโลกก็ไม่ดีนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่ผู้ประกอบการเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้อง เรียกว่าต่อสู้ในการแข่งขันในระดับโลกนะคะในแง่ของกระทรวงพาณิชย์เองโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยค่ะเราก็มี นโยบายนะคะในการที่จะช่วยผู้ประกอบการในการที่จะหาตลาดใหม่ๆนะคะที่จะเข้ามารองรับธุรกิจของท่านนะคะเร็วๆนี้เนี่ยเราก็จะมีการจัดคณะเพื่อที่จะพาผู้ประกอบการนะคะในในธุรกิจเนี่ยนะคะเข้าไป ในตลาดใหม่ๆที่จะไปขยายโอกาสของท่านนะคะนอกจากนี้เนี่ยยังมีการช่วยเหลือท่านในเรื่องของอัพการ upskill นะคะในเรื่องของการให้องค์ความรู้เรามีสถาบันพัฒนาผู้ประกอบการค้ายุคใหม่นะคะซึ่งเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือในเรื่องของการพัฒนาทักษะของทางด้านบุคลากรด้วยเพื่อที่จะให้ ท่านเสริมขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการของไทยค่ะอย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้นะคะว่านอกจากเราจะมีการช่วยพาท่านไปขยายตลาดในใน ใน ต่างประเทศเนี่ยนะคะในส่วนของ การประกอบธุรกิจเนี่ยนะคะเราก็มีการ ดูในเรื่องของแพ็กเกจในเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องของการ เงินทุนหมุนเวียนนะคะที่ ดอกเบี้ยต่ำนะคะในเรื่องของการส่งออกเนี่ยทางกรมเราเนี่ยก็ได้มีการคุยกับทาง Exim Bank ซึ่งก็มีการผนึกกำลังกันในการที่จะช่วยในเรื่องตรงนี้นะคะและนอกนั้นก็ ในส่วนของทางในภาพรวมของกระทรวงเองเนี่ยนะคะก็มีการได้คุยกับทางธนาคารออมสินนะคะแล้วก็มีธนาคาร เอส เอ็ม อี D Bank นะคะในการที่จะช่วย ส่งเสริมในเรื่องของสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการรายย่อยด้วยค่ะทุกคนหันมามองในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นการทำงานเพื่อที่จะ มองไปในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งที่ผู้ประกอบการไทยจะต้อง เอ่อเข้ามา เรียนรู้แล้วก็เข้ามาดูว่าในโลกนี้ตอนนี้ ในเรื่องกรีนเนี่ยเขามองประเด็นไหนกันบ้างนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมองในเรื่องของเอ่อการรักษาสิ่งแวดล้อมอาจจะมองในเรื่องทั่วๆไปแต่ถ้ามองในแง่ของธุรกิจทางด้านโลจิสติกส์เองเนี่ยนะคะก็จะมีในทุกๆด้านแล้วก็ในเรื่องกรีนเนี่ยคำนิยามก็อาจจะไม่ใช่คำ คำเดิมแล้วนะคะตรงนี้เลยก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะให้เข้ามาเยี่ยมชมงาน TILOG – LOGISTIX นะคะเพราะว่านอกจากที่ท่านจะได้มาดูในเรื่องของเอ่อสินค้าต่างๆแล้วก็แล้วก็การให้บริการทางด้านโลจิสติกส์เนี่ยนะคะก็จะมีในเรื่องของการให้องค์ความรู้ด้วยในเรื่องของเทรนด์ใหม่ๆของโลกด้วยแล้วก็ในเรื่องของเอ่อสินค้านวัตกรรมต่างๆด้วยว่ามีการก้าวไปถึงไหนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชิญชวนค่ะมาร่วมงานได้ทุกท่านนะคะไม่ต้องไม่ใช่เฉพาะ ผู้ประกอบการที่อยู่ในสาขาโลจิสติกส์นะคะมาได้ทุกท่านค่ะถ้าท่านทำการค้าท่านต้องมางานนี้ค่ะ เรามองว่าเราจัดงานนี้เนี่ยมา ปีนี้เป็นปีที่แปดแล้วนะคะแล้วก็มีความเติบโตมาโดยลำดับนะคะปีนี้เนี่ยมีผู้ร่วมงานจาก ไม่เฉพาะไม่เฉพาะในภูมิภาคอาเซียนนะคะ มีจากอินเดียจากญี่ปุ่นจากเกาหลีใต้ด้วยนะคะ จีนเนี่ยแน่นอนมาอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้เราถือว่ามันมีการเติบโตขึ้นมาก แล้วก็ เราคาดหวังว่า สาม วันที่เราจัดงานเนี่ยนะคะ วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง สิงหาคมเนี่ยนะคะ ที่ไบเทคบางนา ฮอลล์ เก้าสิบแปด เนี่ยนะคะ เราคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า เก้าพัน เก้าพัน คนนะคะ แล้วก็มูลค่าการค้านี่ไม่น่าจะต่ำกว่า หกร้อย แปดร้อย ล้านนะคะ ซึ่งก็ถือว่า เอ่อ เรียกว่าเป็นงานที่ค่อนข้างจะมีศักยภาพค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมชมงานนะคะ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมงานล่วงหน้านะคะ พร้อมลุ้นรับบัตรของขวัญเซ็นทรัลมูลค่า สองร้อย บาท ได้ที่เว็บไซต์นะคะ ไทล็อกโลจิสติก ดอท คอม หรือที่ทาง ไลน์ Official ได้เลยนะคะ